ที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.นางสาวจตุพรอุบลเลิศหรือว่ามาดามอ้อยพร้อมด้วยทนายสมชาติพินิจอักษรเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ปปง.เพื่อยื่นคำร้องและมอบพยานหลักฐานขอรับการคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายในรายคดีที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มกับพวก ซึ่งเป็นความผิดมูลฐานเกี่ยวกับการฉ้อโกงอันมีลักษณะอันเป็นปกติธุระและเป็นความผิดฐานฟอกเงินโดยมีเหตุอันสมควรเชื่อได้ว่ามีการโอนยักย้ายปกปิดหรือซ่อนเร้นทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดคณะกรรมการธุรกรรมจึงมีมติให้ยึดอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด3รายการเป็นที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างและเงินในบัญชีเงินฝากธนาคารรวมเป็นเงินกว่า71ล้านบาทโดยมีนางสาวสุปราณีสถิตชัยเจริญผู้อำนวยการกองร่วมมือและพัฒนามาตรฐานในฐานะรองโฆษกประจำสำนักงานปปง.เป็นตัวแทนรับเรื่อง ทนายสมชาติพินิจอักษรกล่าวว่าในวันนี้นางสาวจตุพรมารับคำร้องขอคุ้มครองสิทธิผู้เสียหาย71ล้านบาทตามที่ได้มีการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาไปก่อนหน้านี้ส่วนมีความกังวลเรื่องทรัพย์สินหรือไม่เพราะมีมูลค่ากว่า11ล้านบาทตนว่าเอาเท่าที่ปปง.จะตรวจสอบทรัพย์สินและได้ยึดอายัดเอาไว้เท่าไหร่ก็เท่านั้นสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณปปง.ในส่วนของทางแพ่ง การดำเนินการมาตรการทรัพย์สินต่างๆส่วนคดีอาญาก็เป็นส่วนของตำรวจและอัยการที่เดินควบคู่ขนานกันไปอย่างไรก็ตามในส่วนของตัวเลขอื่นๆอย่าง39ล้านบาทก็คงต้องตามมาดังนั้นด้วยทั้งหมดนี้ที่อยู่ในคดีมูลฐานความผิดทางอาญาที่เกี่ยวข้องคงต้องให้ปปง.ดำเนินการในเรื่องของทรัพย์สินต่อไปส่วนเงิน39ล้านบาทรถเบนซ์อีก11ล้านบาทและอีก9ล้านบาทส่วนการเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนและอัยการที่ผ่านมานั้นสำนักงานอัยการสูงสุดที่ดูแลคดีนอกราชอาณาจักรที่มีการสอบปากคำเพิ่มเติมในประเด็นนอกราชอาณาจักรซึ่งจริงๆก็เป็นอำนาจหน้าที่ของสำนักงานอัยการอยู่แล้วส่วนประเด็นที่พูดคุยนั้นมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่มีการกระทำความผิดซึ่งอยู่ในระหว่างคดีในราชอาณาจักรและนอกราชอาณาจักรซึ่งเป็นอำนาจของอัยการซึ่งรวมถึงการทำสัญญาและเรื่องเส้นทางการเงินต่างๆนั้นเข้าไปด้วย